สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเดี๋ยววันนี้ผมมีแขกสำคัญนะครับจะสัมภาษณ์นิดนึงครับพูดดังๆนิดนึงครับมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากพืชสวนจันทร์ค่ะ
เพื่อสวนจันทร์นะครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมิวค่ะ
มิวกับคุณอะไรครับ
จิ๊บค่ะ
คุณกิฟต์นะครับวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ก็มาสำรวจว่าต้นพันธุ์ยอดพันธุ์ที่เราให้มาค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างโตถึงไหนแล้ว
ก็คือจันทบุรี1ถึงจันทบุรี10นะครับ
ค่ะ
ที่จะเปิดจำหน่ายในอนาคตนี้เป็นยังไงบ้างครับจะเปิดจำหน่าย โครงการนี้คืออะไรครับ
ก็โครงการนี้ก็คือการกระจายพันธุ์จันทร์1 ถึง 10กะว่าให้ทั่วประเทศอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราทำกันในจังหวัดจันทบุรีกันก่อน
ครับผม แล้ววันนี้มาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เพื่อมาดูเป็นยังไงบ้างครับมาครั้งแรก ที่ถึงจะประกาศมาสวนกันผมถามคนแรกก่อน
เยอะมาก ยอดพันธุ์เยอะมากที่นี่จำหน่ายหลายพันธุ์มากเลยค่ะ
ครับ แล้วครับคราวนี้แล้วครับ
ก็ต้นไม้เยอะดีค่ะแล้วก็สวนดู ใหญ่เยอะมาก
ครับผม
วิวดีค่ะ
วิวดีนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศดี
เรียกว่ามาถ่ายรูปกันเลยนะ
บรรยากาศดีมาก ค่ะ
มาถ่ายรูปกันเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ผมสั่งกาแฟไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะซื้อกาแฟกินนะครับ
กาแฟของหมู
ก็
ขอบคุณมาก
อร่อย
เป็นยังไงบ้างครับมาถึงบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะถือว่าผ่านมาตรฐานไหมครับพอใช้ได้ไหม
ถามว่าผ่านไหมใช้ได้เลยค่ะใช้ได้ การจัดการโอเคอยู่ค่ะเรื่องระบบน้ำเรื่องอะไรเนี่ย
ครับผม
การจัดการได้อยู่ค่ะ
ครับผม ลุงหมูว่ามาเลยครับ
ครับก็มีอะไรก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณ ที่มาเยี่ยมเยียน สถานที่ผลิตกล้าพันธุ์ของลุงหมูวัตถุพันไม้นะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ยอดจากคุณมาแล้วก็มากระจายมาเสียบมาทำ มาเลี้ยงมาดูแล้วก็มาขยาย
ขยาย เพื่อจำหน่ายครับ
เพื่อจำหน่ายทีเพราะ
ตอนนี้จะเป็นรับพิเศษ
จำหน่ายที
นะครับ
ครับเนี่ย ก็เลี้ยงให้โตพอแข็งแรงแล้วเราก็จำหน่าย
ครับผม
ถ้ายังไม่แข็งแรงยังไม่ปล่อยออกไปเดี๋ยวก็ปลูกตายหมดเดี๋ยวไปตายแล้วเสียชื่อลุงไม่ว่าเสียชื่อของบริษัทของ
ของเกษตรด้วย
เกษตรด้วย
ครับผม
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านนะครับมีอะไรจะพูดถึงเพื่อนสมาชิกของผมที่สนใจพันธุ์ผลิต1 ถึง 10ไหมครับจาก
ค่ะ
เกษตรครับ
ค่ะทางร้านของลุงหมูป้าตุ้ยค่ะก็จะมีจันเริ่มมี ยอดไม้ของจันทบุรี1 ถึง 10แล้วนะคะยังไงก็ฝากมาติดตามฝากซื้อจากที่นี่นะคะ
ครับ
ครับ
ท่านครับอีกท่านครับ
ก็เช่นกันนะคะ ยังไงก็สนใจพันธุ์อะไรก็เข้ามาดูที่ของเนิร์ดลุงหมูป้าตุ้ยได้ค่ะ
ครับ อีกท่านครับจากที่ไหนนะครับ
ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอท่านนี้เลยดีกว่า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ